สวัสดีค่ะ มาจากไหนกันคะ
อัตภาพจ้ะ
ขอสภาพ เคยมาไหมคะ
พอดีมันเคยมาแล้วรอบหนึ่ง
เคยมา
อืม เคยมาก็คุณพ่อเหรอคะ
มากับเพื่อนครับ
แล้วนี่คุณพ่อใช่ไหมคะ
อันนี้ปู่
คุณปู่
ตาตา
อืม
คุณตา อ๋อ นี่ค่ะ พาคุณตามาครั้งแรกใช่ไหมคะ
ไม่พ่อมาแล้วมั้ง
น่าจะ
ตัวเจอจะไม่รู้จักเลย
อ่า
บุมไม่
อืม แล้วดูมาจากที่ไหนคะ
นั่น
ดูมาจากที่ไหนคะ
ไอ้เพื่อนผมมันดูอยู่ใน TikTok แล้วมันพามารอบหนึ่ง
อ๋อ เพื่อนดูอยู่ใน TikTok แล้วเพื่อนก็พามา แล้วก็พาปู่มา
ครับ
เออ บอกต่อกันเลย <laughs> ส่วนของผม
เดินดิ